กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วเนาะกับน้องเอกคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะ คนบ้าหวยรวยแน่นอน และสามารถกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook นะคะ คนบ้าหวยรวยแน่นอนไว้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้เจอกันนะคะ สวัสดีนะคะ วันพุธด้วยนะคะที่สองพฤษภาคมมิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนนี้ก็เป็นเดือนเดือนหมดเดือนพฤษภาไปแล้วก็เป็นเดือนมิถุนายนนะคะ ใครยังแบบว่ายึดติดกับมิพฤษภาอยู่ไหมตอนนี้นะอ่าหลายคนเมื่อวานก็ถูกหวยรวยเบิร์นไปแล้วยินดีด้วยนะคะกับทุกท่านเลยนะคะเนาะติดตามสำนักไหนก็ขอให้เฮงขอให้ปังๆนะอ่าชอบใครก็ตามคนนั้นนะคะ รักและศรัทธานะคะในตัวของคนวางเนาะแล้วเราก็จะได้ถอนเองจ้าวันนี้แนวทางของเรานะคะมีแบ่งปันอีกแล้วนะจ๊ะเพิ่มเติมคือมาเลเซียนะคะอ่ะเรามาเริ่มการคำนวณแรกเลยจ้าไม่พูดเยอะนะเดี๋ยวเจ็บคอค่ะอ่ะสำหรับแนวทางวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลาวสตาร์เด่นหนึ่งรองสองเน้นหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดลองสองหนึ่ง สองสี่ สองแปดกันหนึ่งแปด สองสี่ สองหนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งเก้า สามหนึ่งเจ็ดค่ะอ่ะพอดีหน้าจอเนาะต้องแอบดูด้วยเพราะว่าเดี๋ยวแบบบางครั้งไม่พอดีหน้าจอนะคะแคปไว้หรือยังจ้าสำหรับแนวทางวันนี้อ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับลาวสตาร์นะคะจำปาสักเลยเนาะอ่ะไม่พูดเยอะอ่าท่านผู้ชมค่ะสำหรับวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลาวจำปาสักเด่นหนึ่งรองสองเน้นหนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งเก้าลองสองหนึ่ง สองสาม สองแปดกันหนึ่งศูนย์ สองเก้า สี่สองเก้า สามหนึ่งสอง เจ็ดสองแปดก็วันนี้เป็นวันเริ่มต้นใหม่นะคะแข่งการแบบใหม่ๆเลยนะคะเริ่มต้นใหม่ของเดือนเริ่มต้นใหม่ของการคำนวณด้วยก็ขอทุกท่านนะคะขอโชคดีขอให้เฮงๆนะคะคิดหวังสิ่งใดสำเร็จดังใจปรารถนานะจ๊ะอ่ะลุยกันต่อเนาะแนวทางต่อมาเลยจ้าสำหรับฮานอยพิเศษประจำวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด่นหนึ่งรองสองเน้นหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดและหนึ่งเก้าลองสองสาม สองหนึ่ง สองเจ็ดกันหนึ่งสาม สองแปดค่ะ เก้าหนึ่งศูนย์ แปดสองเจ็ด สี่หนึ่งเก้าแคปไปนะเป็นไงเป็นไงกันบ้างคะช่วงนี้ แต่ละจังหวัดเป็นไงกันบ้างช่วงนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะอ่ะต่อกันเลยนะคะสำหรับฮานอย เรามาเริ่มต้นที่ชุดธรรมดาก่อนนะสำหรับแนวทางวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฮานอยเด่นสาม และรองสี่ เน้นสามเจ็ด สามสอง สามเก้า ลองสี่สาม สี่หก สี่เจ็ด กันสามศูนย์และสี่ห้า หกสามเก้า สี่สามเจ็ด ศูนย์สี่ หก เป็นไงกันบ้างคะสำหรับแนวทาง ใครที่ชื่นชอบคุณบูมก็กดติดตามคุณบูมได้นะ ที่ช่อง บี เอ เลยนะคะเพราะว่าคุณบูมก็เป็นดีเจช่องนั้นเนาะ <laughs> อ่ะต่อกันเลยนะคะช่องหนูนะไม่มีดีเจนะหนูว่าจะไปแบบ ทำดีเจท่านผู้ชมได้รับชมแล้วอ่ะสำหรับวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะชุดวินฮานอยนะคะก็ประจำวันนี้ก็ได้สี่เก้า หนึ่งหกสามนะคะก็มาจับวินเอาสี่เก้าหนึ่ง สี่เก้า หก สี่เก้าสาม เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งสาม หนึ่งหกสามนะคะสองตัวก็สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่ หกนะคะสี่สาม เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าสาม หนึ่งหก หนึ่งสามแล้วก็หกสามค่ะ วันนี้นะคะอย่างที่บอกเลยเราจะมีมาเลเซียด้วยนะคะมาเลเซียด้วยประจำวันที่ สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาเลเซียเด่นห้า ลองหกเน้นห้าสี่ ห้าเก้า ห้าศูนย์ค่ะ ลองหกสี่ หกเจ็ด หกเก้า กันห้าเจ็ดแล้วหกหนึ่งค่ะแปดห้าสี่ สองห้าเก้า เก้าห้าศูนย์ เรามาถึง วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี ประจำวันที่ สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะอ่ะ สำหรับวันนี้นะเด่นสามและรองสี่ค่ะเน้นสามสอง สามเจ็ดและสามแปด รองสี่สาม สี่ห้า สี่หก กันสามหนึ่ง สี่แปด ห้าสามสอง สองสามเจ็ด และ เก้าสี่หกค่ะ เห็นกันหรือเปล่าแคปกันไว้ได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจบกันแล้วเนาะเรามาชุด ดูชุดกัน สำหรับรัฐบาลชุดพิเศษที่หนูคิดไว้ก่อนรัฐบาลบนตรงรัฐบาลบนตรงมาล่างเดี๋ยวต้องขออภัยนะคะท่านผู้ชมนะเนี่ยมาล่างอีกแล้วเนี่ยเสียดายมากๆเลย มาล่างอีกแล้วชุดรัฐบาล เนาะ แต่ไม่เป็นไรนะสำหรับแนวทางของรัฐบาลสูตรใหม่ ถือว่าเป็นชุดที่ดีมากเลยนะท่านผู้ชมนะที่หนูลงไปให้ไปดูได้นะว่าที่ลงให้ไปอ่ะวันที่หนึ่งนะที่ผ่านมาอันนี้เรามาพูดคุยหลังจากจบคลิปแล้วเนาะเรามาพูดคุยกันถึงรัฐบาลงวดที่แล้ว หลายๆท่านมาเป็น เอฟ ซี ใหม่นะยังไม่รู้ว่ารัฐบาลเราอ่ะจะลงให้ ก่อนเวลาเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหนูน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะหรือปลืนหรือว่าวันศุกร์นะหนูจะมาลงให้นะคะสำหรับชุดใหม่นี้นะคะของวันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลงเร็วลงก่อนนะเหมือนอันเนี้ยหนูลงไปก่อนลงไปก่อนบนตรงตั้งหลายวันมากๆเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าใครตามหรือเปล่านะชุดเนี้ย ชุดเนี้ยถือว่าเป็นชุดที่ตรงๆนะเล่นตรงๆกันไปเลยนะคะหรือจะกลับด้วยก็ได้แล้วแต่นะคะแต่ชุดนี้เป็นชุดใหม่นะคะที่คำนวณมาแล้วนะคะให้เล่นแต่ตรงๆอย่างเดียวนะหรือกลับก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะ ถือว่าเป็นเลขที่ เข้าดีอะเข้าดีเพราะว่าจากสูตรที่ผ่านมาก็คือเข้าเนาะ เราก็เลยคิดค้นสูตรมาให้ใหม่ นะเดี๋ยวงวดหน้าลองตามได้เดี๋ยวหนูจะคิดสูตรใหม่ให้ทุกๆงวดเลยนะ อ่า ดีไหมคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไปไหนมาไหนสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะที่สำคัญพกเจลแอลกอฮอล์ไว้ด้วยนะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ